เหมือนอยู่ในหนังโลกแตกอะเอาจริงๆ มันไม่มีที่ที่จะให้หายใจแล้วด้วยซ้ำเฮ้ย นี่มันอะไร นี่มันกรุงเทพเหรอ วันนั้นอะพูดเลยว่าเป็นวันที่เห็นคนเป็นลมมากที่สุดในชีวิตแล้วอะประสบการณ์แผ่นดินไหวครั้งแรกในชีวิต กับการอยู่บนตึกสูงชั้น 14 ในโรงพยาบาล แล้วต้องวิ่งหนีความถล่มของตึกลงมา อยู่ในสวนลุมกับคนอีกเป็นพันตอนบ่าย 2และประสบการณ์ตกเครื่องบิน เพราะว่าแผ่นดินไหว มาเล่าให้ฟังค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้ หนักหนามาก เหนื่อยมาก และยังไม่หยุดเลยตั้งแต่แผ่นดินไหวจนตอนนี้กลับถึงบ้านเที่ยงคืนกว่าประสบการณ์รถติด 6 ชั่วโมงด้วยซ้ำ
JanYourDiary JanYourDiary
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary นะคะ วันนี้เราจะมาเป็นแบบนักข่าวมากเพราะว่าทันเหตุการณ์สุดๆสัญญาว่าจะรีบตัดคลิปนี้ให้มันแบบอยู่ในช่วงนี้จะได้ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์สุดยิ่งใหญ่ให้ฟังแล้วกันเนาะว่า วันนี้ 28 มีนาคม 2568 ประเทศไทยแผ่นดินไหว ซึ่งใครมันจะไปคิดว่าประเทศเรามันจะมีแผ่นดินไหว โดยวันนี้นะคะมีความสำคัญก็คือเป็นวันที่เราจองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวคุนหมิงให้วันนี้เป็นวันดีเราจะได้ไปเที่ยวและ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เจออะไรบ้าง แล้วเราควรทำอะไรบ้างเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ก่อนอื่นเลยจะต้องบอกว่ามันน่ากลัวมากเลยอะเพราะว่าอย่างที่บอกประเทศไทยมันไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวใช่ปะถึงเคยเกิดมันไม่ใช่แบบ ขนาดนี้อะแต่ว่าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้ว วันนี้มันได้เกิดขึ้นแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างในโลกเราที่มันแบบเปลี่ยนไปอะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันเป็นแบบไซน์อะไรบางอย่างที่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันอ่ะเริ่มก่อนว่าวันนี้นะคะ เราทำการ off service ตัวเอง วันนี้ไม่เป็นคุณหมอไม่เป็นนิสิตแพทย์ไม่ต้องดูแลคนอื่น รับบทเป็นคนไข้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬาใช่ไหมตอนนั้นน่ะคือหาหมอเสร็จแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำกำลังรอรับยาอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคิวรอรับยานานจัง ก็เลยเลิกที่จะรอรับยา งั้นเดี๋ยวไปอีทข้าวก่อนแล้วกันเราค่อยขึ้นมารับยาใหม่ ก็เลยไปอยู่ที่ชั้น 14 ไปนั่งกินข้าวกันอยู่หน้าบันไดหนีไฟ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วมาม่าก็เดินเข้าห้องน้ำอยู่ ตอนนั้นเจนก็แบบนั่งเล่นมือถือใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโลกหมุน คือมันเป็น feel โลกหมุนแบบเหมือนคนไม่สบายอะโลกหมุนแบบ อย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบแผ่นดินไหวคือสั่นๆอย่างงี้นะไม่ใช่แต่มันคือแบบ ฮึบ เริ่มเบาๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย เราเป็นอะไร กินข้าวแล้วน้ำตาลไม่ตก จะเป็น stroke หรือเปล่าวะอยู่ๆแบบวูบขึ้นมาอะไรเงี้ยทำไง แล้วมันก็เป็นหนักขึ้นจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว เพราะถ้ามีอาการเงี้ยฉันน่าจะแบบเป็นลมกลิ้งไว้ที่พื้นแล้วถ้าก็เลยแบบมองไปรอบๆ แล้วก็ไปสบตากับคุณป้าคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆเรา ไปสบตากับป้าเขา ป้าเขาก็หันมองมาพอดีด้วยหน้าตาแบบงงอะ ก็เลยรู้ว่าโอเค มันไม่ใช่แค่เราแหละ มันคือจาก environment ละ แล้วทันทีที่สบตาป้าเหมือนเปิดสวิตช์ก็คือทุกอย่างในชั้นนั้นอะหมุน หมุนแบบเหวี่ยงเหมือนเล่นไอเนี่ยในสวนสยามอะทุกคนไอเขาเรียกว่าดิสโก้เหรอที่มันหมุนหมุนแบบนั้นเลยอะคือมันหมุนแบบ หมุนแล้วไฟเอยหรือว่าประตูเอยหรือว่าแบบมันมีบอร์ดใหญ่ๆที่ตั้งอยู่ที่พื้นใช่ไหมบอร์ดมันพังงึกพังงึกพังงึกกับที่ติดอยู่กับกำแพงอะทุกคน แล้วแบบเฮ้ยมันไม่ปกติแล้ว แล้วทุกอย่างมันแบบมันหมุนมันเอียงเหมือนตึกที่ตั้งตัวแล้วมันหมุนแบบเนี้ยโคตรน่ากลัวเอาจริงๆ แล้วสิ่งที่จะทำได้คือวิ่งไปใกล้บันไดหนีไฟคือรู้แล้วว่ามันต้องวิ่งลงข้างล่าง เพราะว่าถ้าอยู่บนเนี้ยมันถล่มแน่ๆตอนแรกอาจจะมองขึ้นไปแล้วฝ้ามันแบบครึบครึบครึบแล้วมีผงผงโปรยลงมาแต่ยังคิดเลยว่าเฮ้ยเขาก่อสร้างข้างบนเหรอวะทำไมถึงทำแรงจังมันโยกได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วแบบ คือเหมือนมีคนกำลังก่อสร้างหรือคนกำลังทำอะไรอยู่เลยแต่เราอยู่ชั้น14แล้วมันก็ไม่ควรจะโยกขนาดนั้นหรือเปล่านะ ก็เลยแบบโอเค มันน่าจะต้องลงไปข้างล่างแล้วเพราะอยู่นี้อันตราย ไม่รู้ตอนแรกไม่คิดว่าแผ่นดินไหวด้วยซ้ำคิดว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก่อสร้างหรืออะไรไม่รู้ แต่หน้าตามันดูอันตรายมากอะจากนั้นหม่าม้าก็วิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วก็แบบเรียกเราใช่ปะแต่ว่าในห้องน้ำอะประตูห้องน้ำที่มันไม่มีคนอยู่ มันแบบพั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 บทุกบานเลยอะเหมือนอยู่ในหนังสยองขวัญอยู่ในหนังผีอะทุกคน แล้วพอเจอหน้าแม่ปุ๊บก็มีคุณหมอที่วิ่งออกจากชั้นนั้นเขารีบวิ่งออกบันไดหนีไฟแล้วก็ลงข้างล่าง พร้อมกับเสียงพี่พระตะโกนออกมาว่าแบบหนีหนีหนีวิ่งลงข้างล่างก่อน แล้วทุกคนคิดภาพแบบคุณป้าคุณลุงคุณป้าแล้วก็คนไข้ที่เหลือ แต่ละชั้นอะมันจะมีคนไข้ที่เขาแบบอยู่บนวีลแชร์หรือว่าอยู่บนเตียง แล้วทุกคนก็แบบอึ้งอะเออเอออะอะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะแบบไปยังไงต่อต้องทำยังไง ต้องลงข้างล่างไหมแล้วคนไข้ที่มาด้วยกันจะทำยังไงเพราะลิฟต์มันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม แล้วยิ่งวิ่งลงอ่ะ คนมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น คือ feel ตอนนั้นอะเหมือนอยู่ในหนังซอมบี้ผสมกับหนังโลกสลายอะ <laughs> เขาเรียกหนังแบบหนังโลกแตกหนังวันโลกแตกอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีเสียงครึ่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 งตลอดเวลา แล้วตึกมันก็โยกตลอดเวลาที่วิ่งลงบันไดมา รวมถึงแบบมันมีผงเศษผงเศษฝุ่นอะแบบพรุลงมาจากข้างบนตลอดเวลา ยิ่งมองไปตามทางมันยิ่งโยก ยิ่งหมุน เหมือนอยู่ในหนังเลยจริงๆอะซีนนั้นคือแบบมันโคตรหนังอะอย่างที่บอกว่าคนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนกับฝูงซอมบี้ที่แบบฟรูแบบพยายามที่จะแบบอัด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 ลงมา ล้มไม่ได้กลิ้งไม่ได้เพราะถ้าเกิดจะหลุดข้ามไปทีหนึ่งคือแบบโดนทับแน่นอนเพราะคนเยอะมากจริงระหว่างทางมันก็จะมีคนไข้อย่างที่บอกเป็นแบบคุณลุงคุณป้าที่แบบค่อยๆใช้ไม้เท้ากระดึบกระดึบตัวเองลงไปใช่ไหมแต่คนข้างหลังอะเขาก็ไม่รู้เขาก็แบบไปเร็วหนีเร็วแล้วก็แบบเบียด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 ลงมาจะแบบติดคนข้างหน้าอะไรเงี้ย ซึ่ง เราอะก็ไม่รู้ว่าเราควรจะช่วยเขายังไง คือเราไม่ได้คิดถึงอะไรเลย คือแค่เอาตัวเองลงไปข้างล่างให้ได้อย่างปลอดภัย ไม่มีอะไรหล่นทับมาใส่เราอะมันก็มากพอแล้ว คือซึ่งณตอนนั้นอะมันคือเหมือนตึกมันพร้อมจะถล่มจริงๆนะทุกคน คือ ฟังแล้วเหมือนเวอร์ แต่ว่าพออยู่ในจุดนั้นมันคือซีนนั้นมันคือบรรยากาศแบบนั้นเลยที่ทุกอย่างอะคือคิดภาพปูนหล่นลงมาใส่ตัวเองได้แล้วนะตอนนั้นอะแต่ทีเนี้ยระหว่างที่กำลังวิ่งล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 งใช่ปะมีพี่พยาบาลหลาย ๆ คนที่แบบช่วยแวะพยุงคนไข้ค่อยๆแบบกระดึบกระดึบกระดึบลงไปด้วยกัน ในขณะที่เขากำลังแบบ จะหนีลงไปอ่ะเขายังหยุดแล้วก็ไปช่วยคนไข้ เพราะว่าระหว่างทางอ่ะมีคนแบบจะเป็นลมเยอะมาก มีคนต้องแบบนั่งพักดมยาดม จะเป็นลมเยอะมากๆจริงๆอ่ะ ขนาดเราที่แบบยังเป็นเด็กๆใช่ไหม วิ่งลงมาจากตึก 14 ชั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วอ่ะมันหนักมันเหนื่อยแล้วมันแบบ panic ไปหมด ยิ่งมีเสียงตะโกนเสียงแบบทุกคน panic อ่ะ มันยิ่งแบบโอ๊ย จะตายไหมวะนาทีนั้นจริงๆนะ แล้วพอลงมาข้างล่างได้แล้วอะคนเต็มถนนเลยทุกคน ด้วยความที่นั้นมันคือสีลมใช่ไหมมันมีทั้งแบบออฟฟิศทั้งโรงพยาบาลทั้งแบบ มหาศาลอะทุกคนกรูเข้ามาอยู่ในสวนลุมเหมือนกับผู้อพยพ ซึ่งอากาศตอนนั้นร้อนมาก มันคือช่วงแบบบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งแดดประเทศไทย ช่วงปลายมีนากำลังจะเข้าเมษา คือร้อนแบบ ตัวไหม้อะวันนั้นอะพูดเลยว่าเป็นวันที่เห็นคนเป็นลมมากที่สุดในชีวิตแล้วอะเดินไปทุกก้าวคือจะต้องเห็นคนนอนเป็นลมหรือว่านั่งดมยาดมด้วยท่าทางแบบไม่ไหวแล้ว เพราะว่านอกจากเหนื่อยนอกจากแบบ panic ว่าจะตายหรือเปล่า แดดก็ร้อนอากาศอบอ้าวมาก ทุกคนต้องแบบมานั่งหลบแดดตามเงาต้นไม้อะอย่างที่บอกว่า feel เหมือนหนังซอมบี้ที่แบบทุกคนอพยพมารวมกันอยู่ในจุดเดียว ระหว่างนั้นอะก็จะเห็นแบบคุณหมอ หรือว่าพี่พยาบาลที่แบบเข็นคนไข้ทั้ง wheelchair ทั้งเตียง เห็นภาพคนไข้ที่แบบนอนบนเตียงโดนเข็นมาท่ามกลางแดดส่องไหมอะทุกคนคือเห็นแล้วแบบสงสารคนไข้จับใจ แต่ที่มากกว่าคนไข้ก็คือสงสารคุณหมอสงสารแบบบุคลากรทางการแพทย์สุดใจเลยอะคือเหมือนมันไม่ใช่แค่เขาต้องดูแลชีวิตตัวเองแล้ว เพราะแค่เราที่แบบเอาตัวเองลงมาให้ได้ก็เหนื่อยจะตายแล้วอะแต่อันนี้คือเขาต้องแบบช่วยกันอะเพื่อที่จะแบบเข็นคนไข้อพยพคนไข้ลงมาให้ได้มากที่สุด โดยไม่มีลิฟต์ด้วยซ้ำยังไม่รู้เลยเขาแบบพาลงมายังไง เออมันดูเป็นสิ่งที่หนักแล้วก็เหนื่อยแล้วก็แบบโอ้โหนับถือใจจริงๆอะคือรู้สึกได้เลยว่านาทีนั้นอะมองบุคลากรมองแบบพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นแบบฮีโร่มากๆจริง ๆ วันนี้เป็นวันที่ร้อนมากมากๆจริง ๆ นะ ก็เห็นคนเดินไปเดินมาขวักไขว่นั่งรอหรือว่าคนจะเป็นลมเต็มไปหมด คิดว่าทุกคนอะรู้สึกเหมือนกันก็คือไม่รู้จะทำยังไงต่อ ไม่รู้ว่าจะต้องไปหลบตรงไหน ไม่รู้ว่าจะต้องยืนอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆตอนแรกอาจจะยืนอยู่ข้างหน้าแบบนอกสวนลุมใช่ปะแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้ว ทุกคนก็เริ่มจะแบบรุบเข้าไปข้างใน เพราะว่าถ้าเกิดตึกตรงนั้นแบบพวกโรงพยาบาลหรือว่าออฟฟิศตึกสูงตรงนั้นมันล้มลงมาจริงๆอะไม่เหลือนะ คนในสวนลุมก็คือแบบโดนแน่นอนอะเพราะมันใกล้มากๆใช่ไหมคะ ก็เลยต้องอพยพเข้าไปข้างในลึกเข้าไปอีก จนทุกคนเริ่มมั่นใจแล้วว่าโอเค มันไม่น่าจะมี after shock มาต่อแล้ว เพราะตอนนั้นก็คือบ่าย 2:30แล้วรอมาเกือบชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแล้วอะทุกคนก็โอเค งั้นทยอยออกกันไหมทยอยไปที่อื่นกันไหม ซึ่งเราตอนนั้นอะมี flight บินตอน2 ทุ่ม แล้วมันต้องเป็นวันนี้ด้วยนะที่แผ่นดินไหวอะตามแผนก็คือเราควรจะออกจากโรงพยาบาล นั่ง MRT ไปต่อ Airport Link แล้วก็ถึงสนามบินแบบอย่างรวดเร็วใช่ไหมไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้น มันออกไปไม่ได้เว้ย คือแค่จะเอาตัวเองออกจากสวนลุมอ่ะก็ยากแล้วเพราะคนตรงนั้นเป็นพัน เหมือนเจอฝูงซอมบี้เป็นพันคนที่ไม่มีใครมีที่ไปเหมือนกัน ทุกคนก็พยายามจะหาทางเอาตัวเองออกจากตรงนี้ไปกลับบ้านหรือไปไหนก็ตามใช่ไหมแต่มันไปไหนไม่ได้แล้วรถอะติดทุกแยกทุกคนคิดภาพสวนลุมมันจะมีแบบสี่แยกใหญ่ๆตรงนั้นตรงศาลาแดงตรงนั้นใช่ปะติดทุกแยกแบบติดยาวข้ามไฟแดงครบทั้งสี่แยกอะ บนสะพานไทยญี่ปุ่นอะก็ติด ทุกอย่างมันติดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเสียงที่มาก็คือเป็นเสียงคนแบบจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กกับเสียงหวอรถรถตำรวจรถพยาบาลเหมือนอยู่ในหนังแบบโลกาวินาศอะพูดจริง เพราะฉะนั้นมันไปไหนไม่ได้ต่อให้แบบออกจากสวนลุมไปได้แล้วอะเรียกรถแท็กซี่ไม่มีใครรับรถเมล์ไม่มาเรียก Grab ไม่ว่าจะเป็น Grab Car Grab วิน Grab ไหนก็ตามไม่มีใครรับคุณทั้งนั้นอะแล้วรถมันติดแงกแบบไม่สามารถไปไหนได้ MRT ปิด BTS ปิดห้างหรือว่าโรงพยาบาลตึกสูงเท่านั้นไม่มีใครเปิดให้เข้าเพราะว่าเขากลัวถล่มลงมาอีกตะกี้เนี้ยเหมือนวันโลกแตกใช่ไหมแต่ว่านาทีตอนเนี้ยเหมือนกับโลกได้แตกไปแล้วแล้วทุกคนไม่มีใครอยู่ในกฎเกณฑ์อะไรแล้วคือเดินไปตามทางก็จะเห็นคนแบบนั่งตามพื้นฟุตบาทนั่งตามบันไดสะพานลอยนั่งตามแบบ MRT BTS มีคนอยู่ทุกที่แล้วทุกคนก็มีสีหน้าแพนิคมีสีหน้าแบบไม่สบายใจรีบๆเร่งๆอยากจะกลับบ้านอยากจะออกจากที่นี่รถติดยาวมีแต่เสียงหวอตำรวจเฮ้ยนี่มันอะไรนี่มันกรุงเทพหรอ มันเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็แบบพอเห็นซีนแบบนั้นอะรู้เลยว่ามันสิ้นหวังมากเราไม่มีทางไปสนามบินทันถึงแม้ตอนนั้นจะเพิ่งเป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้วเราแค่ต้องไปสนามบินให้ทันก่อนทุ่มครึ่งอะเรารู้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เว้ยเพราะว่านาทีนั้นทุกอย่างมัน เหมือนถูกสตาฟไว้อะไม่มีใครทำอะไรได้แล้วทุกคนที่นั่งรอคือนั่งด้วยท่าทางสิ้นหวังอะเรากับแม่ไปนั่งรออยู่ริมฟุตบาทรถติดเนี่ยไม่มีใครขยับตลอดเวลาที่นั่งรออยู่ตรงนั้นแล้วอากาศก็คือร้อนมากแดดยังสาดไอร้อนของอากาศมันแบบมันทำให้คนจะเป็นลมได้อะซึ่งระหว่างทางที่เดินแบบไปทุกที่คือพยายามจะหาทางออกจากที่นี่อะใจกลางกรุงเทพตรงนี้ให้ได้เพราะมันรถติดมากๆมันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมระหว่างทางที่เดินไปแต่ละที่อะก็คือเห็นคนเยอะมากแล้วก็เห็นคนจะเป็นลมตลอดทางด้วยความที่ตึกสูงห้างอะไรเงี้ยเขาไม่ให้คนเข้าไปเพราะฉะนั้นคนก็จะอัดอยู่ที่แบบริมถนนหรือว่าบนสะพานลอยบนฟุตบาทหรือแม้แบบในเซเว่นอะมันไม่มีที่ที่จะให้หายใจแล้วด้วยซ้ำซึ่งเราก็ทำได้แค่แบบนั่งเหม่อลอย <laughs> อยู่ริมถนนจริงๆเพราะมันสิ้นหวังแล้วมันไม่พยายามไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วแล้วสุดท้ายก็คือรอจนเขาให้เปิดตึกให้คนเข้าไปได้ก็เลยไปนั่งรอในตึกโรงพยาบาลใช่ไหมคะเพื่อรอแบบคุณพ่อมารับตั๋วเครื่องบินคือไม่ต้องหวังแล้วแล้วก็สายการบินไม่เลื่อนไม่ปิดคือตอนที่เราเปิดแมปอะเราเห็นว่า แผนที่มันแดงเถือกแบบใจกลางเมืองอะไม่มีเส้นไหนเป็นสีเขียวอะมีแค่แดงแดงเข้มแล้วก็ส้มไม่ต้องเปิดแมปหรอกแค่เงยหน้าขึ้นไปมองทางก็จะรู้ว่ามันติดทุกเลนแบบไม่ขยับแบบมันไม่ใช่การติดแบบเอ้ยรถไปช้าๆนะแต่มันคือติดแบบอยู่นิ่งอะแล้วพอมอง แผนที่ใช่ไหมเส้นสีแดงที่เป็นรถติดอะมันยาวตั้งแต่สุวรรณภูมิมาถึงตรงนี้ ไม่มีสีเขียว เพราะงั้นไม่มีทางที่จะไปทันแน่ๆ ก็เลยโอเคหมดใจแล้ว นั่งรอคุณพ่อมารับ คือพอมันเริ่มเย็นเย็นหน่อยใช่ไหมมันก็อาจจะดีขึ้นกว่าตอนช่วงที่แบบมีสถานการณ์ เย็นเย็นหน่อยรถมันก็เริ่ม flow แต่มันไม่ได้ flow ขนาดนั้น แต่มันแค่ไม่ได้อยู่นิ่งเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว เราใช้เวลา 4 ชั่วโมงในการมาถึงบ้าน ซึ่งบ้านเรากับตอนนั้นห่างกันแบบ 10 โล เพื่อนเราลง story ว่าจากองครักษ์กลับมากรุงเทพ6 ชั่วโมงเว้ย คือแบบ เฮ้ย มันไม่ปกติ มันคืออะไรวะมากๆอะถ้าฉันไม่ได้ไปสนามบิน ฉันก็อยากจะกลับบ้านไปนอนบนเตียงนุ่มๆอะเข้าใจป่ะแต่มันยังทำอย่างนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำโชคดีมากที่เราอะพยายามที่จะขอ cancel โรงแรมใช่ไหมโรงแรมที่มันอยู่คืนหลังๆ คืนไกลๆที่จองไว้อะมันก็พอ cancel ได้ แต่มันจะมีโรงแรมที่เป็นคืนต้นๆ คืนแรกคืนนี้ที่ต้องไปนอนอะมันหมดเวลาการยกเลิกแล้ว แต่เราก็ลองแบบส่งคำขอไปกับทาง trip.com ซึ่งเจ้าหน้าที่พี่ทริปอะน่ารักมากๆเลยเขาโทรมาตอนที่เรารถติดอยู่ในรถใช่ปะเขาบอกว่าเออจริงๆอะโรงแรมมันหมดช่วงเวลาการยกเลิกแล้วนะ แต่ว่าเขาอะส่งเรื่องไปคุยให้ โรงแรมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อประเทศไทยมันเกิด อะไรเนี่ยโลกาวินาศอันนี้ขึ้นอะเขาก็เลยจะคืนเงินให้ครึ่งหนึ่งอะไรแบบเนี้ย เออซึ่งแบบพี่ทริปอะน่ารักมากๆ รู้สึกได้เลยว่าการจองอะไรกับ trip.com มันทำให้เราสบายใจขึ้นอีกเปราะหนึ่งถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขาจะดูแลเราแบบเนี้ย ผิดกับตั๋วเครื่องบินที่เราจองกับอีก agent หนึ่งคือติดต่อไม่ได้ คือเราไม่ได้คุยกับมนุษย์เลยอะถึงแม้จะมีปัญหาหนักหนาขนาดเนี้ยแบบปัญหาที่ผู้บริโภคต้องการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ต้องการคุยกับใครสักคนอะเราติดต่อ agent นี้ไม่ได้ ติดต่อสายการบินยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่ หลายๆ คนก็น่าจะตกเครื่องบินเหมือนกันหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่านั่นแหละแค่รู้สึกว่าทำไมมันติดต่อยากขนาดนี้ ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราควรจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ได้แบบเฮ้ยถามเขาว่าเราทำอะไรได้บ้างไหม แต่ว่าเครื่องบินไม่ได้เลื่อนนะคะ ถึงว่าทุกอย่างจะปิดหมด แต่สนามบินไม่ปิด ไฟไม่เลื่อนไม่ delay ด้วยซ้ำก็เลยแบบเสียดายตั๋วเครื่องบินมาก คือไม่รู้ว่าเราอ่ะมีสิทธิ์เรียกอะไรคืนได้ไหม เพราะอันนี้มันคือเหตุสุดวิสัยไหม แต่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็นั่นแหละตกเครื่องไปแล้ว โดยที่ติดต่อใครไม่ได้ไม่ได้บอกใครด้วยซ้ำเพราะติดต่อใครไม่ได้เลย พอหลุดออกมาจากใจกลางเมืองผ่านไปแล้ว4 ชั่วโมงกว่า คือจะเที่ยงคืนอยู่แล้วยังไม่ได้ถึงบ้านเลยอะขนาดแวะเข้าห้างที่มันเปิด24 ชั่วโมงอะเขายังปิดเลยอะทั้งที่ตอนนี้ฉันอาจจะแบบได้กินเนื้อจามารีอยู่ที่คุนหมิงแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าเราต้องมาจบด้วยข้าวเซเว่น ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่บ้านแล้วเอ๊ะหลังจากนั่งรถมาแบบเกือบ6 ชั่วโมงได้มั้งรวมๆแล้วอะเหนื่อยมากเป็นวันที่เหนื่อยมากๆทั้งที่แบบตั้งแต่ตอนเช้าจัดกระเป๋ามาอย่างดีทำทุกอย่างเตรียมพร้อมมาอย่างดี แต่ว่าก็ไม่ได้ไปคุนหมิงแล้วยังต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้อีก ยังไม่ได้ยาจากโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำคือมันไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอาจจะเพราะว่าประเทศไทยเรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ปะเราทุกคนมันเต็มไปด้วยความ panic อะคือรู้เลยว่าแบบมวลพลังงานของคนตรงนั้นมันคือความ panic ความแบบไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ ทุกคนแบบเออเอออะอะทำยังไงดี รวมถึง กรุงเทพที่ไม่มี MRT ไม่มี BTS ไม่มี Airport Link อะนรกมากทุกคนคือคนกรุงเทพใช้ชีวิตไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดไม่มีรถสาธารณะพวกนี้นั่นแหละครับและนี่ก็คือประสบการณ์การเกิดแผ่นดินไหว recap ไว้เผื่อว่าลูกหลานเหลนโหลนจะมาดู จะมาอวดลูกหลานด้วยว่าครั้งหนึ่งฉันเคยแบบประสบเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วก็แถมตกเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตด้วยซ้ำก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็ฝากไว้ว่ามีสติในทุกๆท่วงท่าในการใช้ชีวิต เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันแบบบ้ากันไปใหญ่แล้วอะ <laughs> ไม่รู้เลยว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ละวันคือเดาไม่ถูกเลยว่าจะมีสถานการณ์แบบไหนเกิดขึ้น ก็มีสตินะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย